ด้วยสอง
หารด้วย2ทำไมถึงหารด้วย2
เพราะมันมีแค่ครึ่งหนึ่ง
เพราะโจทย์ต้องการแค่เพียงครึ่งหนึ่งคือครึ่งวงกลมไม่ใช่ครึ่งหนึ่งครึ่งวงกลมดังนั้นจึงต้องหารด้วย2 สรุปแล้วส่งไมค์ไปที่ภาคภูมิ
ครึ่งหนึ่งของ วงกลม สอง
สรุปอีกครั้งหนึ่งขั้นที่1หาพื้นที่ของอะไร ขั้นที่1หาพื้นที่ของอะไรคะ พื้นที่ของ อันนี้คือไม่ได้ตั้งสติไว้ก่อนว่าเราจะฟังเพราะว่าพอธนาทิพย์ยกมือปั๊บเป็นของธนาทิพย์เลยฉันไม่สนเลยในสิ่งที่ธนาทิพย์ตอบอันดับแรกหาอะไรก่อน ไม่ได้เอาไมค์มาที่วัชรินทร์ดูนะถ้าเพื่อนตั้งใจฟังแล้วจะตอบได้ไหมอันดับแรกหาอะไรก่อน
หา
มั่นใจค่ะตอบมาเลยค่ะ
ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางก่อนค่ะ
ความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางก็บอกมาแล้วค่ะถามว่าอันดับแรกหนูจะต้องหาอะไรก่อนหลักของการวิเคราะห์
รัศมีก่อนค่ะ
รัศมีพอทราบรัศมีแล้วต่อไปหาอะไรก่อนลำดับแรกเลย ในก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ครึ่งวงกลมเราจะต้องทำอย่างไรก่อน ยังไม่เข้าใจไปที่ณศิรดา
พื้นที่รูปวงกลมค่ะ
หาพื้นที่
รูปวงกลม
รูปวงกลมพอได้แล้วตอบได้เลยไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้
เพราะว่าเขาต้องการทราบแค่ครึ่งเดียวค่ะ
เขาต้องการทราบแค่เพียงครึ่งวงกลมดังนั้นขั้นต่อไปก็คือหาพื้นที่
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลมโดยการ
หารด้วยสอง
หารด้วย2ปรบมือให้ธนาทิพย์กับณศิรดาค่ะ ภาคภูมินั่นคือชะล่าใจไม่ฟัง คิดว่าหน้าที่นี้ต้องเป็นของธนาทิพย์คุณครูบอกแล้วคุณครูสามารถเรียกได้หมดนะคะดังนั้นนักเรียนต้องตั้งใจ สรุปแล้วอันดับแรกนักเรียนต้องหาพื้นที่ของรูปวงกลมก่อน เพราะว่าสูตรการหาพื้นที่รูปครึ่งวงกลมมีไหม ไม่มีมีแต่พื้นที่รูปวงกลมพอนักเรียนทราบรูปวงกลมแล้วครึ่งวงกลมครึ่งหนึ่งก็คือหารด้วย2ดังนั้นขั้นต่อไปก็คือหาพื้นที่ครึ่งวงกลมนะคะ แสดงวิธีทำเลยดีไหม ยังไม่ดียังไม่ดีก็ยังไม่เอา เริ่มต้นนะคะไปทางดูนะคะ พื้นที่รูปวงกลมพาย r ยกกำลังสอง นะคะพาย r ยกกำลังสอง49คือเส้นผ่านศูนย์กลางดังนั้นรัศมียาวเท่าไหร่ 49เส้นผ่านศูนย์กลาง49รัศมียาวเท่าไหร่ 24.5 ถูกไหมถูกไม่ใช่ว่า 4.9 49 ดังนั้นครึ่งหนึ่งของ 49 ก็คือ 24.5 หาเลยใช้ค่าพายนะคะค่าพายประมาณ 3.14 คุณเดินหน้ามานิดหนึ่งนะคะเนื้อที่ไม่พอ 3.14 คูณด้วย r 24.5 แล้วคูณด้วย r 24.5 โอ้ยข้อนี้เยอะนะเวลาคูณเอาจุดออกก็คือ314คูณ245ได้คำตอบแล้วคูณ245คำตอบที่ได้บอกได้ไหมคะว่าต้องได้กี่ตำแหน่ง4ตำแหน่งแต่ถ้าเกิดลงท้ายด้วย0เราก็สามารถเอาออกได้นะคะอ่ะข้อนี้คุณครูคิดให้ ได้ออกมาประมาณ 1,884.785 ตรงนี้คือพื้นที่ของรูปวงกลมต่อไปหาพื้นที่ครึ่งวงกลมทำอย่างไรนะ หารด้วย2พื้นที่รูปครึ่งวงกลมนักเรียนก็เอาพื้นที่ของรูปวงกลมมาแล้วหารด้วย2ก็ตั้งหารปกติค่ะหารแบบจำนวนนับได้คำตอบแล้วดึงจุดขึ้นไปใส่ให้ตรงนะคะแค่นั้นเองข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับ600ที่ไหน 942.39 942.39 นะคะ ได้อีกตำแหน่งไหม ได้อีกไหม ถ้านักเรียนต้องการ2ตำแหน่งนักเรียนก็ดูที่ตำแหน่งที่3แล้วปรับก็ได้อ่ะ2ตำแหน่งก็2ตำแหน่งได้เท่ากับ 942.39 ตารางเมตรนะคะแล้วก็ตอบแค่นี้เองไม่ได้ยากเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้ดูต่อ ข้อนี้ทำลงสมุดหยิบสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ก่อนค่ะเขียนวันที่ก่อน แล้วก็เขียนคำสั่งว่าจงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา จงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา เสร็จยังคะ นักเรียนดูรูปนะคะรูปนี้ที่โรงเรียนถือว่าไม่ต้องวาดแต่ให้มาวิเคราะห์ดู นะคะ วงกลมและครูผ่าครึ่งและก็บิดออก ดังนั้น 2.1 วานี้คืออะไรเอ่ย รัศมีหรือเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.1 วา รัศมียาวเท่าไหร่คะ คิดดีๆ ครึ่งหนึ่งของ 2.1 วา 1.05 ทุกคนจำไว้เลยนะคะตอนนี้รัศมียาวเท่าไหร่นะคะ 1.05 ข้อนี้ให้นักเรียนหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา บอกได้ไหมคะว่าหาอย่างไรใครอธิบาย หาพื้นที่รูปวงกลมเลยธัญรัตน์บอกหาพื้นที่รูปวงกลมเลยเพียง ครั้งเดียวจบไม่จบจบไม่เชื่อนักเรียนลองบิดวงกลมอีกครึ่งเอามาต่อเลยจะเป็นรูปวงกลมไหมเป็นแล้วเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่ากันไหมเท่ากันดังนั้นสามารถที่เอามาต่อกันได้ก็จะกลายเป็นรูปวงกลมดังนั้นนักเรียนหาพื้นที่รูปวงกลมเพียงครั้งเดียวก็จบเขียนสูตรลงไปนะคะตรงนี้ให้นักเรียนหาพื้นที่รูปวงกลมตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะ เขียนสูตรพื้นที่รูปวงกลมพาย r ยกกำลังสอง พาย r ยกกำลังสองหมายความว่าพายคูณ r คูณ r ตรงนี้ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วใครจะแปลความหมายหรือไม่แปลก็ได้ ถ้านักเรียนแปลนักเรียนยังคงใช้เครื่องหมายเท่ากับอยู่แต่ถ้านักเรียนไม่แปลแทนค่าลงไปเลยเครื่องหมายเท่ากับต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายประมาณ เครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายประมาณแต่ละบรรทัดลงมาแต่ละบรรทัดให้ตรงกันนะคะ ของครูอาจจะเยื้องไปนิดหนึ่งเนื้อที่ไม่พอ ถ้าเกิดคุณครูไม่แปลความหมายครูแทนค่าเลยดังนั้นเครื่องหมายเท่ากับก็เปลี่ยนเครื่องหมายประมาณข้อนี้ค่าพายเท่าไหร่ดีเอ่ย 3.14 อ่ะตามใจ 3.14 จริงๆแล้ว22ส่วน7ก็ได้นะ คูณด้วย r ก็คูณด้วย 10.5 แล้วคูณด้วย 10.5 เอ้ยโทษที 1.05 ดีมาก ที่ท้วงนะคะ 1.05 อ่ะทีนี้นักเรียนก็คิดเลย เวลาคูณเอาจุดออก เวลาครูอธิบายครูจะพูดเสมอ คุณครูต้องการให้เรียนพูดบ่อยๆเพื่อนักเรียนจะได้ติดปากแล้วไปเจอปั๊บโอ้โหนะมันจะได้ติดใจอยู่เลยนะคะ314คูณด้วย105แล้วคูณด้วย105พรรษาบอกนี่ถ้าอยู่ที่บ้านสบายเลย หยิบเครื่องคิดเลขมาถึงก็กดกึกกึกกึกโอ้โห ใครได้คำตอบแล้วยกมือค่ะ คูณปกติค่ะ บางคนพอเห็นตัวคูณ105โอ้ย3ตัวขี้เกียจคิด คิดเถอะค่ะ3.46185 ใครคิดได้ก่อนธนาทิพย์ปรบมือให้ธนาทิพย์ค่ะถูกต้อง เขียนลงไป ทีนี้หลังจุดไปแล้วตัวเลขมันเยอะไหมนักเรียน มันเยอะค่ะมันมากไม่สวยเลยนักเรียนลองประมาณให้เหลือสัก2ตำแหน่งสิ ถ้านักเรียนเอาดูเลยเผื่อไปเจอในข้อสอบถ้าเขาให้มาแบบนี้บอกให้ประมาณ2ตำแหน่งดูตำแหน่งสุดท้ายก่อนค่ะตำแหน่งสุดท้ายจาก4ตำแหน่งปรับมา5ตำแหน่งปรับมาให้เหลือ4ตำแหน่งก่อนดูตัวท้ายสุดเลข5มากกว่าหรือน้อยกว่า ปรับไปดังนั้น8 8ก็จะเปลี่ยนเป็น9ต่อไปปรับ9ค่ะมากกว่าหรือน้อยกว่า ดังนั้น1ก็จะเป็น2ต่อไปปรับ2ค่ะมากกว่าน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่าทำอย่างไร ตัดออกตัดทิ้งก็จะเหลือ2ตำแหน่งคือ 3.46 นักเรียนอย่ามองแค่เพียง2ตำแหน่งแล้วตอบนะไล่ออกมาเลยลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตอบพื้นที่รูปวงกลม 3.46 ตารางวาประมาณนะคะประมาณ เสร็จไหม เดี๋ยวคุณครูให้การบ้านสักข้อเดียวสักข้อเดียว ดังนั้นคุณครูขออธิบายเสริมก่อนนิดหนึ่งเพื่อกลับไปทำที่บ้านจะได้เข้าใจ ไปเลยนะคะขอไปที่วิชวลค่ะ นักเรียนลองมองดูเลยการบ้านคือรูปนี้ค่ะ ถ้านักเรียนเปิดหนังสือแล้วมันตรงกับข้อ5แต่ยังไม่ต้องเปิดนะคะเดี๋ยวค่อยเปิดให้นักเรียนหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ นักเรียนทำอย่างไรลองบอกครูซิอันดับแรก หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย จัตุรัสยาวด้านละ ได้แล้วต่อไปหาพื้นที่ของ รูปวงกลมวงกลมวงนี้มีรัศมียาวเท่าไหร่4 วานี้คือเส้นอะไรเอ่ย4 วา รัศมีเท่าไหร่ ดังนั้นนักเรียนไปหาพื้นที่ของรูปวงกลมใช้รัศมี2 วาพอได้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมแล้วพื้นที่วงกลมแล้วต่อไปหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาทำอย่างไร นำมาลบกันเอาพื้นที่ของอะไรเป็นตัวตั้ง สี่เหลี่ยมตั้งลบด้วยพื้นที่ของรูปวงกลมก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงาหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะเปิดไปเลยตรงกับข้อไหน หน้า266ตรงกับข้อที่5ค่ะ มีเวลาค่ะลงมือทำเอง นะคะ ลงมือทำเลย รูปต้องวาดไหม วาด แต่ถ้านักเรียนบอกวาดรูปทีหลังได้ไหมได้เพราะนักเรียนเห็นโจทย์อยู่แล้ว นักเรียนมองโจทย์อยู่แล้วนักเรียนสามารถแสดงวิธีทำได้เลยในการวาดรูปวันนี้นักเรียนวาดรูปเพียงคร่าวๆนะคะ เพราะว่าจะให้นักเรียนกลางรัศมี4 วาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่นักเรียนลอกรูปแบบคร่าวๆลงไป เว้นเนื้อที่ไว้ ตอนนี้นักเรียนก็ได้คือถ้านักเรียนบอกว่าเราไปหาพื้นที่ก่อนได้ไหมกลัวลืมได้และเดี๋ยวนักเรียนก็ไปวาดรูปคร่าวๆทีหลังเว้นเนื้อที่ไว้ก่อนนะคะ เสร็จไหมคะ ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะไม่เสร็จไม่เป็นไรช่วงนี้อากาศหนาวเวลาก่อนที่ผู้ปกครองจะมารับกลับบ้านมีเวลาเหลืออยู่นักเรียนรีบทำคุณครูให้การบ้านน้อยนักเรียนจะได้พักผ่อนแต่วันนะคะสำหรับวันนี้ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ